ขอต้อนรับสู่แทรกเตอร์โอมครับวันนี้ผมพามาดูแทนสายดันกับงานลากไม้ที่ควนนะครับ นี่แทนสายดัน นี่ครับลากไม้ที่ควนครับ ขึ้นไปแล้ว แหมดูแทนมันเล่นกันเล่นกันทุกคน แรงจริงๆ สภาพแปลงแปลงนี้นะครับก็เป็นไม้ที่อยู่บนควนสูงเลยนะทุกคนซึ่งค่อนข้างจะเอายากเลยนะครับแต่ว่าโชคดีที่ทางลงอ่ะมันลงตรงๆมันไม่ได้เอียงนะแล้วแล้วก็เวลาขึ้นอ่ะเวียนตัดขั้นขึ้นไปนะครับก็ไม่ได้เสี่ยงเท่าไหร่แต่ก็หวัดเสียวอยู่แทนเลื่อยไม้เองครับทุกคน <laughs> แทนมันทำเป็นหลายอย่างจริงๆ เอาละครับมาดูกันว่ารอบนี้แทนจะเอากี่ต้นนะครับแต่ที่เห็นจากตรงนี้คือสองต้นโตๆ ขาลงมาแบบสโลว์เครื่องครับ นี่ขาลงไหลไปเลยครับไหลแบบสโลว์เครื่องไปเลย ลงไปแล้ว นี่ตอนลงไปนิ่มๆครับ ทีนี้จะขึ้นควนอีกรอบ แหมสองต้นไม่ใหญ่ครับชิวๆ เอาละครับกลับมาแล้วครับ ไปขึ้นมา เปลี่ยนเกียร์ รถสองเพลามันดีอย่างนี้แหละ Thank you ครับมาทีละต้นครับ ต้นใหญ่ โอ้ต้นใหญ่อยู่ทุกคน ตอนลงสบายเลยครับ กลับมาแล้วครับอัดขึ้นมา บะ นี่ครับแทน จอดกลางควนเลย เอาละครับรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับซึ่งไม้จะเต็มเที่ยวแล้วครับ เสียงท่อโคตรดังเลยครับ นี่อัดขึ้นควน ดีว่าดินมันแห้งแล้วทุกคน ไปดันไป เออไม่ไหว เออกระชากเต็มที่ไปเลยโซ่โคตรแข็งแรง นี่ครับแทนสายดันครับ ช่วงนี้น้องแทนทำงานรัวๆครับทุกคน ได้เป็นเด็กที่ขยันมากครับ โอเคครับคลิปนี้ก็พามาดูแทนสายดันลากไม้ที่แปลงควนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ